Good morning. สวัสดีตอนเช้า What is your name? คุณชื่ออะไร My name is จิตรดา ฉันชื่อจิตรดา Where do you come from? คุณมาจากไหน I come from Thailand. ฉันมาจากไทย What part of Thailand do you live in? คุณอาศัยอยู่ส่วนไหนของไทย I live in บุรีรัมย์ ฉันอาศัยอยู่บุรีรัมย์ So where do you come from? แล้วคุณมาจากไหน I am from Sweden. ฉันมาจากสวีเดน What part of Sweden do you live in? คุณอาศัยอยู่ส่วนไหนของสวีเดน I live in Stockholm. ฉันอาศัยอยู่สตอกโฮล์ม Do you live in your home? คุณอาศัยอยู่ที่บ้านของคุณใช่ไหม Yes, I live in at my home. ใช่ ฉันอาศัยอยู่ที่บ้านของฉัน Who do you live with? คุณอาศัยอยู่กับใคร I live alone. ฉันอาศัยอยู่คนเดียว And what is your name? คุณชื่ออะไร My name is Melker. ฉันชื่อเมลเคอร์ How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ I am 28 year old. ฉันอายุ 28 ปี When is your birthday? วันเกิดของคุณเมื่อไหร่ My birthday 29 January. วันเกิดของฉัน 29 มกราคม How many siblings do you have? คุณมีพี่น้องกี่คน I have two siblings. ฉันมีพี่สองคน I am the third person. ฉันเป็นคนที่สาม I have one older brother. ฉันมีพี่ชายหนึ่งคน I have one older sister. ฉันมีพี่สาวหนึ่งคน Are you married? คุณแต่งงานหรือยัง I am not married. ฉันยังไม่แต่งงาน Why aren't you married yet? ทำไมคุณถึงยังไม่แต่งงาน I'm looking. ฉันหาอยู่ Have you found it yet? คุณหาเจอยัง I think I found it. ฉันคิดว่าฉันหาเจอแล้ว I congratulate. ฉันยินดีด้วย Are you telling the truth? คุณพูดจริงใช่ไหม Yes, I'm telling the truth. ใช่ ฉันพูดจริง What do you do? คุณทำงานอะไร I work in a hotel. ฉันทำงานโรงแรม What is your occupation? คุณทำอาชีพอะไร I work in trading. ฉันทำอาชีพค้าขาย What do you sell? คุณขายอะไร I sell things online. ฉันขายของออนไลน์ Have you ever visited Sweden? คุณเคยมาเที่ยวสวีเดนไหม No, I have never visited Sweden. ไม่ ฉันไม่เคยมาเที่ยวสวีเดน Do you want to come visit? คุณอยากมาเที่ยวไหม Yes, I want to come visit. ใช่ ฉันอยากมาเที่ยว No, I don't want to visit. ไม่ ฉันไม่อยากมาเที่ยว Why don't you want to travel? เพราะอะไรถึงไม่อยากมาเที่ยว I do not have any money. ฉันไม่มีเงิน Can I come to you? ฉันมาหาคุณได้ไหม Can you come to me? คุณมาหาฉันได้ไหม Okay. ได้สิ You send me the address. คุณส่งที่อยู่มาให้ฉัน Yes, I'll send it to you now. ได้ ฉันส่งให้เดี๋ยวนี้ For you. สำหรับคุณ How is the weather in your country? อากาศที่ประเทศของคุณเป็นอย่างไรบ้าง The weather is fine. อากาศกำลังดี The weather is very bad. อากาศแย่มาก Very cold weather. อากาศหนาวมาก Please take care of your health. ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ I am worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณ Thank you for worrying about me. ขอบคุณที่เป็นห่วงฉัน What are you doing today? วันนี้คุณกำลังทำอะไร I did not do anything. ฉันไม่ได้ทำอะไร Today is my weekend. วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของฉัน I'm resting at home.
ฉันพักผ่อนอยู่ที่บ้าน May today be a good day for you. ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับคุณ The same thing. เช่นเดียวกันค่ะ เช่นเดียวกันครับ Have you eaten? คุณทานอาหารหรือยัง I have eaten. ฉันทานแล้ว I haven't eaten yet. ฉันยังไม่ได้ทานค่ะ ฉันยังไม่ได้ทานครับ You go get something to eat first. คุณไปหาอะไรทานก่อนนะ Okay, let's talk again. ได้ เดี๋ยวคุยกันใหม่ Okay, bye bye. ตกลง bye bye. What? อะไร Where? ที่ไหน When? เมื่อไหร่ Why? ทำไม What's up with you? คุณมีอะไร What is wrong with you? คุณเป็นอะไร Can you talk to me? พูดกับฉันได้ไหม Which? ที่ Where is my seat? ที่นั่งฉันอยู่ตรงไหน Your seat is here. ที่นั่งคุณอยู่ตรงนี้ Who? ใคร My friend. เพื่อนของฉัน I do not know. ฉันไม่รู้ Whose? ของใคร Mine. ของฉัน Do not know. ไม่รู้ How? อย่างไร How is it? เป็นอย่างไร Can you tell me? บอกได้ไหม I understand you. ฉันเข้าใจคุณ Did you really say that? คุณพูดจริงๆใช่ไหม You're not you kidding me, are you? คุณไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม I made mistake. ฉันผิดเอง I am sorry. ฉันขอโทษ Forgive me. Please forgive me. ยกโทษให้ฉันนะ ให้อภัยฉันนะ Really ask? ถามจริง Yes, I'm telling the truth. ใช่ ฉันพูดจริง I don't lie. ฉันไม่โกหก Take it easy. เอาที่สบายใจ Do you want that? เอางั้นเหรอ Do you agree? คุณเห็นด้วยใช่ไหม That one. อันนั้น Which one? อันไหน This one. อันนี้ Again. อีกแล้วเหรอ Do not have anything. ไม่มีอะไร How did it happen? มันเกิดขึ้นได้อย่างไร What did you say just now? เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร No, I didn't say. ไม่ ฉันไม่ได้พูด I heard. ฉันได้ยิน Me again? ฉันอีกแล้วเหรอ Yes, already. ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วครับ Why me? ทำไมต้องเป็นฉัน Not again. ไม่อีกแล้ว I'm already afraid. ฉันกลัวแล้ว I won't go again. ไม่ไปอีกแล้ว Please again. กรุณาอีกครั้ง Impossible. เป็นไปไม่ได้ No more. ไม่มีอีกแล้ว How are you? คุณเป็นอย่างไร I am fine. ฉันสบายดี What do you mean? คุณหมายถึงอะไร Don't be stressed. ไม่ต้องเครียด It already stressful. ก็มันเครียดไปแล้ว What should I do? ทำไงล่ะ Calm down. ใจเย็นๆ It's been cold for a long time. เย็นมานานแล้ว I can't stand it anymore. ทนไม่ไหวแล้ว What are you upset about? หงุดหงิดอะไร I'm annoyed at myself. หงุดหงิดตัวเอง That can't be done. ที่ทำไม่ได้ I'm happy to help. ฉันยินดีช่วย Thank you very much. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ No problem. I'm happy to help. ไม่เป็นไร ฉันยินดีช่วย Anyone is fine. อันไหนก็ได้ Is this this? อันนี้ไหม Yes, look very good. ได้ดูดีมาก Let me think first. ขอฉันคิดก่อน How long? นานไหม Not long. ไม่นาน Let me see. ให้ฉันดูหน่อย Cannot. ไม่ได้ It's ugly. มันน่าเกลียด Today I would like to end the clip here. วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next clip. คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for clicking follow. ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ